Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนสวงสุดานะคะ ในรอยไทยไอเดีย กับภารกิจที่ชื่อว่ามีดีที่เส้น เพราะวันนี้นะคะฝนจะมีผัดหมี่เหลืองทรงเครื่องมาฝาก ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ลงไปเลย จะได้ผัดง่ายๆ เอาละค่ะฝนจะใส่เนื้อไก่ลงไป พร้อมกันไปเลยทีเดียว กับเบคอนหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ทีนี้ฝนก็จะใส่รอยไทยผงกะหรี่ลงไปนะคะ1ช้อนเลย ให้ไก่นะคะ แล้วก็ให้เนื้อเบคอนนี้สีเหลืองทั่วถึง กะหล่ำปลีลงไปเลย ผัดยากิต้องหั่นกะหล่ำแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ แล้วก็แครอท ได้ที่แล้วฝนจะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เอาละ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เราก็ตกแต่งด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ขิง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมี่เหลืองทรงเครื่องค่ะ หอมฉุยน่าทานเลยค่ะ เรื่องเส้นๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามได้เรายังมีอีกเยอะมากเลยในรอยไทยไอเดียห้ามพลาดนะคะ บ๊ายบาย
Ampolfood.